สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานก็ได้มาปลูกหญ้านะคะแม่แม่จ๋าให้รถนะคะ รถไถเขามายกล่องไว้ก็หลายวันแล้วเนาะเดี๋ยวดินจะแห้งนะคะ ก็มาปลูกหญ้านะคะ แปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงหญ้าของคุณปู่นะคะ เดิมทีคุณปู่เขาปลูกหญ้าให้วัวนะคะ แล้วทีนี้เขาก็แบ่งให้พี่ควานโดนะคะ ปลูกหญ้าให้พี่ใบทองนะคะ แล้วก็ไว้ให้น้องขวัญเงินด้วยเนาะนะคะพ่อควานก็มาปลูกหญ้านะคะ เอาหญ้าวางไว้ตามร่องนะคะ ทีนี้ก็ต้องสับเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็เอาดินกลบเนาะแม่ๆจ๋านะคะ ไปถึงตรงนู้นนะคะแม่ๆทางนู้นนะคะกอไผ่มุมนู้นเนาะจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ กับทางนี้ ทางนี้หญ้าของเรานะคะ เราปลูกเมื่อปีที่แล้วเนาะแม่ๆจ๋าเกิดขึ้นสูงแล้วนะคะ จะอยู่กอไผ่มุมนี้นะพี่ใบทองจะชอบมา กินกอไผ่อยู่ทางนี้ตลอดเลยนะคะ เราก็ได้ลงมือปลูกหญ้านะคะ เตรียมหญ้าไว้ให้กับเด็กๆของเราในช่วงหน้าแล้งนะคะ แล้วก็อนาคตด้วยเนาะแม่ๆจ๋านะคะ1 ปีก็จะตัดได้หลายทีอยู่เนาะนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพ่อๆแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คอย support คอยช่วยเหลือครอบครัวสามทองของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอุดหนุนผลไม้นะคะ เพื่อสมทบคะแนนนะคะ ซื้อพันธุ์หญ้านะคะ แล้วก็ จ่ายเป็นค่ารถไถแล้วก็ค่าปุ๋ยด้วยนะคะ คือทางนี้เหนื่อยนะแม่ๆพักเบรกพักเบรก <laughs> เหนื่อยนะคะ
นี่ครับผม
สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ๆจ๋าเราได้กับข้าวตอนเย็นด้วยนะ ได้กับข้าวเย็นด้วยนะคะแม่ๆเห็นไหมคะว่าได้หน่อไม้มาเยอะเลยนะคะ
อืม
หน่อไม้นะคะ เป็นกับข้าวตอนเย็นนะคะ หาหมดแล้วใช่ไหมนี่พี่ควาน หาหมดแล้วเหรอ
ครับผม
เราต้องเอาไปทำไว้เลยไม่งั้นมันจะแก่เกินเนาะนะคะ เหนื่อยไหมคะ
ครับผมปวดหัว
อ๋อวัวเรามาแล้วพ่อไล่วัวมานี่แล้ว <laughs> ทีนี้ก็จะเหลือสับเป็นท่อนๆเนาะแล้วก็เอาดินกลบนะคะแม่ๆจ๋านะคะ ก็นู่นถึงนู่นนะคะ สู้ๆเนาะเพื่อน้องช้างบ้านเรานะคะใช่
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพ่อแม่ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้นะคะ เพื่อสมทบคะแนนนะคะ ในการ ปลูกหญ้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ เราก็มีแปลงหญ้าเพิ่มอีกหนึ่งแปลงเนาะปกติแปลงนี้คุณปู่จะไว้ปลูกให้กับน้องวัวเนาะนะคะ ทีนี้ ปู่ก็แบ่งให้นะคะ พี่ใบทองก็มาด้วยนะแม่ๆอยู่ป่าข้างๆนี้นะคะ <laughs> อยู่ข้างๆนะคะแม่ๆจ๋าพี่โดเอาพี่ใบทองมาด้วยวันนี้ไม่ได้ผูก ไกลนะคะ ผูกใกล้ๆเนาะจะได้ปลูกหญ้าด้วยนะคะ ก็ปลูกอีกหลายวันอยู่เนาะกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะก็ไปเรื่อยๆเนาะแม่ๆจ๋าโอเคค่ะนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขออัปเดตนะคะ การปลูกหญ้านะคะ ให้กับสามทองของเรานะคะ ให้กับพี่ใบทองนะคะ ให้กับน้องขวัญเงินนะคะ อัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะแม่ๆจ๋านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ